สวัสดีครับ พบกับเซลล์กวางและ Toyota by Mister ตุ๊กตุน Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเซลล์กวางจะมารีวิว ส่งมอบรถยนต์ Toyota Hilux Revo รุ่น Smart Cab Z Edition นะครับ เป็นรุ่น Smart Cab รุ่นแรกนะครับที่ได้รีวิวนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รุ่นนี้ก็คือจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ เฉดสีนะครับ มีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงินและสีเทาดำนะครับสำหรับคันที่จะมารีวิววันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวรถยนต์สีเทาดำนะครับ สำหรับโปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และผ่อนค่างวดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและอุปกรณ์ตกแต่งครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วกันศาสตร์กระบะ liner อุปกรณ์ช่องเก็บของเบาะแคปเซลล์กวางจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับผม และตอนนี้นะครับคุณลูกค้าก็ได้เดินทางมาถึงโชว์รูม Toyota แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับกับเจ้าของรถยนต์คันนี้กันดีกว่าครับว่าเขารู้สึกยังไงนะครับ แล้วก็มีความประทับใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวตามเซลล์กวางมาเลยนะครับ มาทางนี้เลยครับครับ และตอนนี้คุณลูกค้าเจ้าของรถยนต์ Revo Smart Cab Z Edition ก็ได้เดินทางมาถึงโชว์รูมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณดมกันดีกว่าครับ ตามเซลล์กวางมาเลยครับ สวัสดีครับคุณโดมครับ ก่อนอื่นนะครับเซลล์กวางขอแสดงความยินดีกับรถยนต์คันใหม่ก่อนนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ เห็นรถยนต์ครั้งแรกถูกใจไหมครับคุณโดม
ครับ ชอบ ชอบมากเลยครับ
ครับครับ แล้วก็รายละเอียดของตกแต่งที่สั่งกับเซลล์กวางไว้อันนี้คือได้ตรงตามสเปคทุกอย่างไหมครับ
ตรงมากครับ ตรงตรง
ครับ แล้วตัวเงื่อนไขดอกเบี้ยและของแถมครับถูกต้องตรงตามที่สั่งไว้ไหมครับ
ครับผม
เราไปคำถามแรกกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เพราะอะไรครับทางคุณโดมเนี่ยถึงได้เลือกซื้อรถยนต์ toyota ครับ
อ่า คือตอนแรกมีเพื่อนแนะนำขึ้นมา ชอบ Toyota ก็ดูไว้ตั้งนานแล้วครับ
อ๋อ ครับ โอเคครับผมอ่ะโอเคครับ แล้วคำถามต่อไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะอะไรครับคุณโดมถึงได้มาเลือกซื้อรถยนต์กับเซลล์กวางครับ
อ่า ก็ เขาแนะนำที่ดีครับ ให้ข้อมูลที่ละเอียดดีครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวคำถามสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมีญาตินะครับสนใจเนี่ยทางคุณโดมเนี่ยจะแนะนำเซลล์กวางพิจารณาไหมครับ
ได้ ได้ครับผม เดี๋ยวผมแนะนำ ให้ครับ
ท้ายนี้ครับเซลล์กวางขออวยพรนะครับ ให้รถคันนี้นะครับขนเงินขนทองนะครับ เข้ามาเต็มบ้านเลยนะครับ แล้วก็ พาแต่คุณโดมเนี่ยไปเจอแต่สิ่งดีๆดีๆนะครับ แล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับและเซลล์กวางก็ขออนุญาตจบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาในช่องทางเพจนะครับ หรือจะ inbox เข้าไปก็ได้เดี๋ยวไงเดี๋ยวกวางจะแปะพวกลิงก์อ่าลิงก์การติดต่อนะครับ ไว้ตรงใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเซลล์กวางนะครับ ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เซลล์กวางในการทำคลิปรีวิวรถคันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ